โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมนะครับ FF คนหล่อครับผมวันนี้ผมจะมานะครับแกะ ที ที เอ็ม นะครับผมภาพสวยมีไมค์นะครับ ไม่ใช่มีไมค์สิ มันจะเป็นแบบให้เราแบบเขียนพิมพ์กันเคยเห็นเกมปะเกมที่มันเป็นรูปรถคันสีส้มๆอ่ะ เกมอะไรสักอย่างวะจำชื่อไม่ได้นะครับ แบบให้คุณเนี่ยมันจะแบบเป็นจอนะครับ แล้วก็จะมีสามารถเขียนพิมพ์ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นเกมตัวนั้นเลยนะครับ เป็น ที ที เอ ภาพสวยนะครับผมเพิ่มแสงเงามานะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปลิงก์ตัวนี้ให้ด้านล่างคลิปครับผมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้สู่ช่อง FF คนหล่อกันด้วยนะครับ ถ้าได้แตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลิงก์แอปแตกไฟล์ของมือถือให้ด้านล่างคลิปครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลิงก์ให้ด้านล่างคลิปนะครับก่อนที่ไปดูคลิปกันต่อนะครับ ฝากกันด้วยนะครับ แอปป้องกันไวรัสจำกัดไวรัสฟรีนะครับ แอปนี้สามารถไปค้นหากันได้นะครับสำหรับคนที่อยากดาวน์โหลดนะครับ ใน Play Store กันด้วยนะครับ ไปอ่านรีวิวกันได้นะสำหรับคนที่สงสัยนะบางคนเขาแบบอาจจะบอกว่าแอปดีหรือไม่ดีนะครับ ไปอ่านกันได้นะ ก็นี่เลยนะครับแนะนำเลยนะครับแอปป้องกันไวรัสจำกัดไวรัสฟรีนะครับ สามารถไปค้นหากันได้ใน Play Store นะครับสำหรับคนที่สนใจครับผม